นัยน์ตา The Eye of Love Story คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เนื้อหาบางตอนของเรื่องอาจไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง มีน้ำเสียงและการใช้ภาษากำกวม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละครสถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพ หรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำชักจูงในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น
นัยน์ตา The Eye of Love Story ตอนที่สาม โซ่ทองคำ ความผูกพันอันเหนียวแน่น เช้าวันที่สามของการเปิดภาคเรียน ผม บุ๋น บู๊ นั่งรอปิ่นกับพงที่โต๊ะอาหารประจำของกลุ่มเราในโรงอาหารคณะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ยังไม่มีการเรียนการสอนอะไร อาจารย์แค่แจ้งรายละเอียดวิชาที่กำลังจะเรียนในภาคการศึกษานี้ พอตกบ่าย ผมก็ชวนเพื่อนๆกลับไปช่วยพวกพี่หลิวตกแต่งพานอีกนิดหน่อย โดยก่อนจะกลับ พี่หลิวร้องห่มร้องไห้ขนาดหนัก สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าถ้าจบงานนี้แล้วจะพาพวกเราทั้งหมดไปเลี้ยงข้าวหลังมหาวิทยาลัย <laughs> เป็นบุญปากของสารสโดยแท้ <laughs> ไฮ ว่ายังไงคะเพื่อนๆ เสียงปิ่นลากยาวมาแต่ไกล พร้อมกับสายตากรุ้มกริ่มเจ้าเล่ห์แอบแฝงรังสีนางมารร้าย ตามแบบฉบับละครพื้นบ้านเป๊ะ เช้านี้มึงไปแดกอะไรมาวะปิ่น สายตาโคตรชั่วเลย บุญเอ่ยขณะเหล่มองปิ่นที่ยืนอยู่หลังผมแบบติดๆ ราวกับพร้อมจะสิงสู่ร่างอันบอบบางนี้ เอ่อ หวัดดีปิ่น มีอะไรกับเราหรือเปล่า <laughs> ผมเงยหน้าถามปิ่นที่มองสายตากดต่ำมาที่ผม เออ นั่นดิ กูถามก็ไม่ตอบ เห็นแม่งหัวเราะหึหึเหมือนคนเป็นบ้ามาตั้งแต่ในรถละ ผมพูดพร้อมมองบนอย่างคนเอือมระอา Well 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 not ค่ะ ปิ่นใช้นิ้วชี้ช้อนปลายคางของผมขึ้นมาสบตากับตัวเอง แสยะยิ้มจนผมถึงรู้สึกขนลุกสีหน้าบ่งบอกความชั่วร้ายราวกับมาเลฟิเซนต์ก็ไม่ปาน ว่ายังไงเหรอ ยิ้มหวานส่งให้ปิ่นมันนิดนึง ในใจก็คิดว่านี่ตูทำอะไรผิดเป้าวะ สารภาพออกมาค่ะ ทุกคนบนโต๊ะถึงกับสะดุ้งโหยงกับเสียงของปิ่นที่ตะโกนดังลั่นกลางโรงอาหาร สสสารภาพอะไรแล้ว ผมยักคิ้วถามกลับด้วยความสงสัย ให้ตายเถอะ ผมว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนไม่ดีเลยนะ ถ้าไม่ใช่ไปช่วยทำพาน ผมก็เอาแต่อยู่ในหอซะส่วนใหญ่ ยิ่งเป็นช่วงตกเย็นหรือหัวค่ำยิ่งไม่ได้ออกไปไหนเลย เพราะมันมักจะมีภาพแปลกๆมาให้ผมเห็นเป็นประจำ ปากแข็ง ปิ่นจับหน้าผมแล้วใช้ปลายนิ้วบีบมาที่แก้มอย่างไร้ความปราณีใดๆกับเพื่อนคนนี้เลย ไอ้ไห้เนี่ย แปลว่าอะไรเนี่ย แรงบีบปิ่นแม่งโคตรโหดอะเอาซะปากเบี้ยวเลย สาวตรงหน้ายกยิ้มมุมปากแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าแบรนด์เนมใบหรูที่หนีบไว้ใต้รักแร้ขึ้นมากดสักพัก แล้ววางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ปล่อยให้พวกเราทั้งหมดชะโงกหน้าดูด้วยความสงสัยมองแอปพลิเคชัน Facebook ด้านในมีข้อความบางอย่างโพสต์อยู่ You cute สิบแปด ชั่วโมง สิบสอง นาที มีการแจ้งจากลูกเพจเข้ามาจนแอดมินลมแทบจับ inbox จะระเบิดอยู่แล้วค่ะ ใครรู้จักตามหาตัวมานำเสนอให้ทราบกันหน่อยนะคะ แฮชแท็ก ล่า สองพันยี่สิบ แฮชแท็ก พี่หมอกายของดีที่มีไว้ขึ้นหิ้ง รูปภาพสองรูป ภาพแรกเป็นผมที่กำลังยืนซบอกรุ่นพี่รูปหล่อคนนั้น ส่วนรูปที่สองเป็นรูปที่พี่เขาจับข้อมือผมเดิน เชี่ยแล้ว เสียงตะโกนของผมดังออกมาแบบเก็บไม่อยู่ ทุกคนกระจายตัวออกจากวงรีบคว้าโทรศัพท์มือถือของตัวเองกดเข้าแอปสีฟ้า เพื่อเข้าเพจ You Cute กันอย่างเร็วรีบ ผมรีบเลื่อนไปดูคอมเมนต์ด้วยใจที่สั่นเทาเหมือนกับมีคนกำลังรัวกลองอยู่ข้างหู กดถูกใจ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คอมเมนต์ สี่ร้อยสี่สิบหก อีพิงค์ ตามด่วนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต่อให้อยู่ใต้ต้นกระถินก็ต้องหาให้เจอ หนูดีมียู แฮชแท็ก สกายวัตสัน ต้นตระกูล เชี่ย กาย ยังไง พูด มนตรี ที กูตามมาชิบหายวายป่วงด้วยคน สายไหม พี่กายคะ หนูรอจิ้นพี่มาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว พี่จะทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ บ๊อบบอย สรุปน้องเขาเป็นใคร คณะไหน หลิวคนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนัก เด็กในสังกัดเจ้เอง ใครอยากมีเรื่องมาเจอค่ะ ปอลอ ชื่อน้องน็อต น้องคือคนที่ทำพานบายศรีให้ในขณะที่พวกเองหายหัวกันไปหมด รูปถ่าย ภาพของผมขณะกำลังนั่งพับเพียบร้อยพวงมาลัยบนต่างไม้ โดยมีแสงสีส้มแสดเป็นฉากหลังส่องเข้าตัวดูวิจิตรงดงาม ไม่ต่างกับแม่เบลล่าในละครปฏิวรดา แต่ณเพลานี้ขอลาตายแพลบ พี่หลิวไม่น่าเอารูปผมลงเลย แถมยังประกาศชื่อไว้เสร็จสรรพ มีหวังสาวรุ่นพี่คนนั้นต้องตามมาฆ่าตัดคอผมแน่ๆ หมดกันชีวิตอันแสนสงบสุข โอ้โหยชะนีไร้จุดยืน แฮชแท็ก หลิวคนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนัก กรี๊ด คุณภาพระดับ เอช ดี อยู่คณะไหนคะพี่ กิตติพงศ์โคตรน่ารักน่าขย้ำเลยอะ มีแฟนหรือยังวะ ถ้าไม่มีกูจีบ และข้อความอื่นๆอีกมากมายที่ถึงกับทำให้ผมต้องหน้าเหวอตาโตอ้าปากค้าง อย่างที่ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อน ว่าเวลาเพียงชั่วข้ามคืนผมจะกลายเป็นคนที่รู้จักกันไปทั้งมหาลัยเสียแล้ว ขณะกวาดตาอ่านข้อความไปเรื่อยๆ ปิ่นมันก็ชิดหน้าเข้ามาใกล้ผม แล้วถามขึ้นมาด้วยรอยยิ้มกวนบาทา สรุปยังไงคะ แกไปรู้จักพี่กายตอนไหน ยังไง พูดมาให้หมด เดี๋ยวนี้ เปล่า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  ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยสักนิด พี่เขาช่วยเราตอนเดินชนแล้วเกือบจะล้มแค่นั้นเอง ส่วนภาพที่จูงมือพี่เขาก็แค่พาเราไปส่งที่ตึกวัฒนธรรมอะ เพราะเราหลงทางไง ผมตอบเสียงสั่นไม่รู้ว่าพวกมันจะเชื่อหรือเปล่า ดูยังไงเหมือนก็แก้ตัวชัดๆ แต่มันคือเรื่องจริงนี่หว่า ไม่ได้คิดจะโกหกด้วย ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะรู้สึกเหมือนกับเคยเจอพี่เขาที่ไหนสักแห่ง เมื่อนานมาแล้วก็เถอะ แต่ในความทรงจำของผมมันกลับนึกไม่ออกเลย ตอนนี้พวกเพื่อนตัวป่วนมันกำลังหัวเราะชอบใจที่เห็นผมตอบแบบกระอักกระอ่วน เหมือนคนกำลังพูดปด ไอ้บุญ มันก็หันไปถามพี่ชายมันที่กำลังหน้านิ่วคิ้วขมวดออกมาอย่างเห็นได้ชัด เป็นอะไรของมึงวะบู เปล่า ถ้าพวกมึงแดกข้าวกันเสร็จแล้วก็ไปเถอะ บูดีดตัวลุกขึ้นเดินออกไปจากวงสนทนาโดยไม่หันกลับมามองพวกผมเลยสักนิด จนทุกคนหันมาถามเป็นเสียงเดียวกันว่า บูมันเป็นอะไรของมันวะ ช่วงสายในวันนี้นักศึกษาใหม่ปีหนึ่งทุกคนต้องเข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาช้านานของมหาวิทยาลัยกุลมิภักดิ์ รุ่นน้องทุกคนนอกจากจะได้พี่รหัสจากคณะตัวเองแล้ว ยังได้การต้อนรับจากพี่รหัสมที่ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเป็นรุ่นพี่จากคณะไหน ความตื่นเต้นจึงปรากฏให้เห็นบนใบหน้าของทุกคนที่เตรียมพร้อมจะได้เข้าร่วมพิธีการนี้ ณ ลานสนามกีฬาขนาดใหญ่ของมหาวิทยาลัย เต็นท์สีเขียวกว่า สามสิบ หลังถูกตั้งไว้เพื่อให้นักศึกษาได้นั่งหลบร้อนจากแสงแดดของดวงอาทิตย์ที่ร้อนอบอ้าวเหนือกบาล ด้านหน้ามีเต็นท์สีน้ำเงินตั้งเรียงต่อกันกว่าสิบหลัง บนพื้นหญ้าปูด้วยผ้าแพรยาวสีทองอร่ามงามตา ขันโตกหวายขนาดเล็กกว่าห้าสิบขัน อัดแน่นไปด้วยสายสิญจน์เส้นหนาสีขาวและไข่ต้มจำนวนมาก ด้านหลังมีเก้าอี้ของบรรดาอาจารย์เรียงรายกันแบ่งไปตามคณะต่างๆ นักศึกษาใหม่หลายคนกำลังยืนเรียงแถวเพื่อล้วงไข่ในโอ่งขนาดใหญ่ ด้านในบรรจุฉลากหมายเลข ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าจะได้รุ่นพี่คนไหนมาผูกข้อมือให้ ทุกคนต่างเฮฮาเสียงดังตื่นเต้นกันยกใหญ่ เพราะประเพณีนี้ของมหาวิทยาลัยมีเพียงที่เดียวในประเทศ หลังจากผม บุญ บู ปิ่น และพงษ์ล้วงไข่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดินกลับไปนั่งกันที่เต็นท์ที่จัดแยกของแต่ละคณะไว้ เฮ้ยพวกมึง ในไข่มันมีอะไรวะ กูอยากรู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า พงษ์ดูตื่นเต้นเร่งเร้าบอกให้เพื่อนๆเปิดไข่ด้านในดู บุญ เอฟ ซี เอ ขีดหนึ่งสี่หนึ่ง บู เอฟ อี ขีดเจ็ดเจ็ด ปิ่น เอฟ เอส ขีดหนึ่งสอง พง เอฟ วี เอ ขีดหกแปด และผมเป็นคนสุดท้าย เอฟ วี เอ็ม ขีดศูนย์แปด ทุกคนต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่กไม่เว้นแม้แต่กลุ่มของพวกเรา เสียงดังมากมายออกแทบจะจากปากทุกคน คืออะไรวะ หลังจากนักศึกษานั่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีการแหล่เพลงบายศรี นางรำ รำเดินเข้ามาในพิธีพร้อมกับขบวนพานบายศรีขนาดใหญ่ ที่ผมเป็นคนทำขึ้นเองกับมือ พานบายศรีชั้นล่างประดับด้วยพวงดอกโซ่ทองคำ ห้อยเป็นระยะลากยาวจนเกือบถึงพื้น เสียงพิธีกรในงานเริ่มกล่าวต้อนรับนิสิตนักศึกษาใหม่ เอ๊ะ พี่หลิวนี่หว่า มาในชุดไทยกระโจมอกรัดติ้ว จากปกติที่เป็นคนร่างอวบอยู่แล้ว ยิ่งดันให้เห็นเนื้อปลิ้นออกมาให้เห็นเป็นชั้นๆ จนพวกหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต่างโห่แซววีดวิวกันเป็นแถบ พอ พอค่ะพอ ถึงพี่จะสวยขนาดนี้แต่มีเจ้าของแล้วนะคะ <laughs> พิธีกรสาวเอ่ยประกาศผ่านไมค์ในมือเรียกเอาเสียงฮาให้ทั้งหมดได้ขบขันกัน สำหรับงานในวันนี้จะสำเร็จเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่มีน้องน็อตคนเก่งมาช่วยทำพานบายศรีให้กับพวกเรานะคะ เสียงเงียบกริบ ทุกสายตาหันมองหากันใหญ่ จากนั้นก็มีเสียงเซ็งแซ่ ใช่น้องในเพจปะวะ แต่ละคนก็ต่างชะเง้อคอมอง ปิ่นกับบุญหัวเราะร่วนแล้วตบมาที่หลังของผม ที่ตอนนี้ก้มหน้าก้มตาอายจนอยากจะแปลงกายเป็นไส้เดือนแทรกแผ่นดินหนีให้มันรู้แล้วรู้รอดไปสักที ทุกคนคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องน็อตหน่อยค่ะ พี่หลิว แกไม่พูดเปล่า พี่มันเสือกชี้มือมาที่ผม ที่นั่งก้มหน้าแทบจะราบไปกับพื้นหญ้าในเต็นท์คณะบริหารแล้ว เสียงปรบมือดังลั่น บางคนก็ชะเง้อตัวมองมาที่ผมอีก จนไอ้บูเหมือนมันรู้เลยขยับมาบังผมให้ ไม่เข้าใจเลย ทำไมไอ้บูมันต้องปกป้องผมขนาดนี้ เอาละค่ะ พอหอมปากหอมคอกันพอแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะเข้าพิธีการบายศรีสู่ขวัญน้องๆกันค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ พี่จะเรียกตามรหัสที่อยู่ภายในไข่ที่น้องได้รับ ขอเชิญน้องที่ได้รหัส เอฟ ซี เอ ออกมาเรียงแถวตามเบอร์ได้เลยค่ะ จากนั้นก็มีรุ่นพี่ปีสองถึงปีสี่คณะนิเทศศาสตร์ เดินสวมเสื้อช็อปสีน้ำเงินพับแขนถึงข้อศอก ออกมาประจำตำแหน่ง บุญได้รุ่นพี่สาวสวยดาวคณะ เป็นคนผูกข้อมือให้เดินกลับมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พูดเปรยว่ากูจะไม่ยอมอาบน้ำอีกเลย ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะทำแบบนั้นจริงๆ <laughs> รหัส เอฟ เอส ขอเชิญด้านหน้าค่ะ ปิ่นรีบลุกออกไป นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ออกมาพร้อมช็อปสีเขียวแขนสั้น หลังจากผูกข้อมือปิ่น เดินกลับมาแบบคอตกหมดแรง เพราะเธอโดนรุ่นพี่สาวสวยทอม รูดข้อมือไม่ยอมผูกสักที แถมตอนยื่นไข่ให้กินยังชักเข้าชักออกอีก <laughs> โคตรน่าจะเห็นใจเลยอะ กรรมที่มันก่อไว้กับผมเมื่อเช้าในที่สุด ก็ตามทันมันแล้วไง ต่อไปเป็นช้างเผือกคณะที่สาวๆหลายคนหมายปอง เอฟ อี ออกมาค่ะ เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วสนามกีฬา เมื่อนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ในชุดช็อปสีแดงเลือดหมู เดินออกมาประจำตำแหน่ง บูเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เมื่อรุ่นพี่ที่มันได้ ดันเป็นดาราช่องหลายสีที่สาวๆต่างพากันกรี๊ดจนคอหอยแทบจะแตก ว่ากันตามจริงมันก็ฟินไปอีกแบบนะครับ คนที่โคตรดูดีสองคนมาผูกข้อมือป้อนไข่ให้กันเนี่ย อืม ถ้าลองแม่ผมมาเห็นแล้วล่ะก็มีอาการวายกำเริบแน่นอน ชิ หมั่นไส้ ปิ่นพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิด ส่วนพงษ์ได้รุ่นพี่จากคณะบริหารของพวกเราเองครับ สวยทีเดียว หุ่นเนี้ยยังกับนางแบบจนใครๆต่างพากันอิจฉา ยกเว้นปิ่นที่หัวเราะสะใจอยู่คนเดียว อยากถามเหตุผลมากว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กลัวเข้าตัวเลยเงียบไว้ดีกว่า สุดท้ายและท้ายสุด คณะที่รวมเหล่าอภิชาตบุตรและเหล่านางฟ้าประจำมหาวิทยาลัย ขอเชิญน้องรหัส เอฟ วี เอ็ม ออกมาด้านหน้าได้เลยค่ะ ผมมองฉลากบนมือก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วหันมองไปรอบๆ มีนักศึกษาลุกออกมาอยู่ประมาณ สามสิบ คนเห็นจะได้ ตอนนี้เสียงทุกคนเงียบกริบจนแทบจะได้ยินเสียงของลมอ่อนๆที่พัดเข้ามาในสนาม น้องน็อต สวัสดีค่ะ พิธีกรสาวสวยเอ่ยทักขึ้นออกใหม่ จนผมต้องรีบก้มหน้าก้มตาเดินมานั่งหน้าขันโตก หมายเลขแปด จังหวะนี้คือนั่งหลับตาปีเท่านั้น ไม่อยากจะมองหน้าใครอีกแล้ว จากนั้นหนุ่มสาวรุ่นพี่คณะแพทยศาสตร์สวมชุดกราวสีขาวยาวหน้าตาสวยหล่อกันแทบจะทุกคน ก็เดินออกมาประจำโต๊ะของตัวเอง เสียงกรีดร้องดังไปทั่วสนามพิธีอีกครั้ง ในขณะที่ผมเองกำลังก้มหน้าก้มตาไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น รู้แต่ว่าตอนนี้มันอายสุดขีดแล้วอะ บุพเพ บุพเพอาละวาดกันค่ะทุกคน เสียงที่พี่หลิวประกาศดังออกลั่น ก็ไม่รู้ว่าทำไมคนอื่นต้องหัวเราะกันไปทั่วสนามขนาดนี้ด้วย รุ่นพี่ที่เพิ่งเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่หน้าผม นั่งลงบนผ้าแพรผืนทอง โดยที่ผมไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าเป็นใคร น้ำเสียงที่คุ้นหูเอ่ยทักมาที่ผมจนต้องเงยหน้าขึ้นมามอง เจอกันอีกแล้วนะครับ น้องน็อต หน้าของผมมันร้อนเผาไปหมด ไม่คาดคิดเลยสักนิดว่าพี่รหัสของผมจะเป็นคนคนนี้ พ พ พี่ พี่กาย ชายตรงหน้าขี้ยิ้มหวานให้ผมแล้วเอื้อมมือไปหยิบสายสิญจน์ที่วางอยู่บนพาน จับข้อมือดึงแขนผมไปวางไว้ที่บนตักพี่เขาก่อนจะรูดด้ายเส้นหนา บนข้อมือ สามสี่ ครั้ง พร้อมกับเริ่มผูกให้ ผมนั่งมือสั่นหน้าแดงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต จากนั้นพี่กายก็หันไปหยิบไข่ต้มที่วาง มายื่นป้อนที่ปากของผม สายตาบ่งบอกว่าให้ผมกินเข้าไป เพียงแค่อ้าปากกัดไข่ต้มเพียงเล็กน้อย ความรู้สึกโหยหาลึกๆมันกลับพวยพุ่งออกมาไม่ต่างกับน้ำพุร้อนที่ทะยานออกมา ดวงตาผมมันสั่นระริก น้ำตาเริ่มเอ่อออกมาแบบไม่สามารถควบคุมได้ ความรู้สึกคิดถึง คิดถึงอาลัยอาวรณ์จนแทบจะขาดใจ ภาพใครบางคนที่เคยป้อนไข่ให้ผมแบบนี้มาก่อน มันซ้อนทับเข้ามาอย่างเลือนราง หลังกัดไข่ต้มไปแล้ว พี่กายยังใช้ปลายนิ้วโป้งลูบมาที่ริมฝีปากของผมที่ร้อนเผาราวกับจะระเบิดออกมาเสียให้ได้ น้องทุกคนเริ่มก้มกราบขอบคุณพี่ที่อยู่ด้านหน้า พี่กายยกมือลูบหัวของผมเบาๆ ด้วยความเอ็นดู เสียงกรีดร้องดังโหยหวนดังขึ้นอีกครั้ง จนผมได้สติ กระพริบตามองรุ่นพี่ที่อยู่ด้านหน้า ก่อนลุกออก พี่กายพูดขึ้นกับผมอีกครั้ง เจอครั้งแรกเรียกว่าเรื่องทั่วไป เจอครั้งที่สองคือเรื่องบังเอิญ ส่วนเจอครั้งที่สามพี่ว่ามันเป็น พรหมลิขิต พร้อมกับกระตุกยิ้มหวานและหรี่ตาอันทรงเสน่ห์ที่มีพลังทำลายล้างขั้นสูงสุดมาให้ ตูม แล้วร่างสูงก็เดินลุกออกไป ปล่อยให้ผมระเบิดตัวแตกนั่งขาแข้งอ่อนระทวยสิ้นใจตายไปตรงนั้น พอหลังจากพิธีบายศรีสู่ขวัญสิ้นสุดลง ผมกับเพื่อนก็ออกมานั่งกันที่ลานกลาง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆ ช่วงเวลานี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะมีเมฆครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ปิ่นขอตัวไปซื้อของกินโดยลากบุญกับพงไปด้วย จึงเหลือแค่ผมกับบูที่ต้องนั่งรอกันสองคนที่โต๊ะหินอ่อน ในหัวผมยังคงคิดวนเวียนถึงเรื่องที่พี่กายพูด ครั้งแรกคือทั่วไป ครั้งที่สองคือเรื่องบังเอิญ ครั้งที่สามคือพรหมลิขิต เพียงแต่ที่ผมจำได้ เพิ่งเคยเจอพี่เขาแค่สองครั้งเองนี่หว่า ผมรู้สึกได้ว่าวันนี้ บูดูอารมณ์เสียนิดหน่อย มันนั่งหน้านิ่วคิ้วขมวด เท้าคางมองออกไปยังถนนโดยไม่หันมาคุยกับผมเลย ว่ากันตามตรง บูมันเป็นคนที่หล่อมากนะครับ สูงร้อยแปดสิบกว่าๆ หน้าเนี่ยใสกิ๊กคมเกลี้ยงเกลา ถึงจะดูเหมือนคนจีน แต่กลับตาโตคมสวยเหมือนพวกหนุ่มเกาหลีบอยแบนด์ เวลาอยู่ใกล้มันผมกลับรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย แล้วก็ กลัวละมั้ง ปล่อยมันไปสักพักก่อนดีกว่า คิดได้ว่าก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข้อความดู หลังจากเช็คข้อความไปสักพัก ความคิดของผมก็ดันไปนึกถึงเพจ You Cute ขึ้นมาเสียดื้อๆ เริ่มสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ก่อนจะกลั้นใจกดเข้าไปยังแอปสีฟ้า เชี่ย เพิ่งผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเองนะ You Cute สี่สิบแปด นาที แอดมินขอฟ้องด้วยภาพแทนละกันนะคะ ไม่อยากพูดเยอะแล้ว เจ็บคอ หักอกหักใจกันนะคะทุกคน แอดมินเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะ รูปภาพสี่รูป ภาพแรก พี่กายผูกข้อมือผม ภาพที่สอง พี่กายกำลังป้อนไข่ผม ภาพที่สาม พี่กายใช้นิ้วโป้งปาดปากผม ภาพที่สี่ พี่กายกำลังลูบหัวผม กดถูกใจ เก้าร้อย คอมเมนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อีพิงค์ ยิ่งกว่างานวิวาห์ก็งานนี้แหละค่ะ แฮชแท็ก สกายวัตสันต้นตระกูล หทัยพุทธอา เป็นพิธีวิวาห์เฮ้ย เป็นพิธีรับน้องที่สวยงามจึมจิมค่ะ วงเล็บ รูปยิ้มชั่วร้าย รัศมีขำ อยู่มาสามปี อยากมีโมเมนต์ดีๆแบบนี้บ้างโว้ย เอฟ วี เอ็ม Room สิบสี่ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ไอ้กาย น้องน็อต ขอให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง วงเล็บ หมั่นไส้โว้ย จากเพื่อนๆชาวคณะ โยโกะ มีคนยิ้มหน้าบานเป็นจานดาวเทียม หมอชาตรี นอกจากจะยิ้มหน้าบานแล้วยังหน้าแดงด้วย ปอกเด้ง รักษาคำพูดด้วยนะไอ้กาย แฮชแท็ก สกายวัตสันต้นตระกูล โอ้ย เกลียดไอ้เพจนี้จริงๆเลย มันมาแอบถ่ายตอนไหนเนี่ย ทำไมภาพมันซูมชัดขนาดนี้วะ ผมคิดขณะที่มือกำลังขยี้ผมตัวเองด้วยความหงุดหงิด แค่นี้ผมก็ตกเป็นข่าวมากเกินไปแล้ว ทั้งที่ผมเองอยากจะอยู่แบบไม่ต้องมีตัวตนในสายตาใครเลยยิ่งดี แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ารู้จักกันทั้งมหาลัยไปแล้วมั้ง อืม บูเหลือบตามองมาที่ผมนิดนึงก่อนที่จะหันไปเล่นโทรศัพท์มือถือของตัวเองต่อ ในขณะที่ผมเองก็ต้องหันกลับมาสนใจข้อความในมือถือของตัวเองอีกครั้ง จนมาสะดุดกับคอมเมนต์ของใครบางคนที่ไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองเลย สกายวัตสันต้นตระกูล คนบางคนถึงแม้จะไม่ต้องตามหา แต่วาสนาก็นำพาให้เรามาเจอกัน เอบีรอย กรี๊ด ลงเรือแล้วโว้ย หมอชาตรี หูย ออกตัวแรงมากนะมึง เฮ้ย ผมถอนหายใจออกมาเบาๆ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมคงต้องโดนล้อจนกว่าจะเรียนจบแหง โยนมือถือเก็บเข้ากระเป๋า ไม่องไม่อ่านมาละ ปวดหัว ก้มหน้าซุกลงแขนที่ไขว้ซ้อนกันบนโต๊ะหินอ่อน เฮ้ยน็อต เป็นอะไรวะ บูมันสะกิดแขนผมที่ตอนนี้นอนก้มหน้าโขกหัวไปกับแขนตัวเอง พอบูมันถามออกมาแบบนี้เลยตั้งใจจะแกล้งให้มันตกใจเล่น เห็นมันเครียดๆไม่พูดไม่จามาทั้งวัน ด้วยการตะครุบมือมันมาจับไว้ แล้วแนบหน้าไปบนหลังมือนั้น มั่นใจมากว่าไอ้บูมันจะต้องสะดุ้งจนต้องชักมือออกมาด่าผมแน่ๆ <laughs> เสร็จตู บู เราจะทำยังไงดีวะ พรุ่งนี้ต้องโดนล้อทั้งวันแน่เลยว่ะ โหย พูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนออเซาะ พร้อมยกแขนมาแนบแก้มขนาดนี้ เป็นใครก็ต้องดูออกว่าแซงทำแน่นอน บูมันเลิกคิ้วเล็กน้อยก่อนจะเผยยิ้มออกมาที่มุมปากพร้อมกับเอามืออีกข้างลูบที่หัวผมไปมา เออ งั้นกูจะปกป้องมึงเอง ใครล้อ เดี๋ยวกูจัดการให้ ไม่ต้องห่วงนะ เชี่ย ยังหล่ออะ ร่างกายมันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ รีบชักมือออกอย่างเร็วรี่ แม่ง สายตามันทำ damage รุนแรงชิบหาย แทนที่มันจะเป็นฝ่ายที่ถูกผมแกล้ง ทำไมกลายเป็นว่าผมเสร็จมันแทนล่ะ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าอับอายกับสิ่งที่เพิ่งทำไปเมื่อตะกี้มาก จนอยากจะกระโดดโหม่งหัวลงมาจากตึกชั้นแปดตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย นั่งอึ้งอยู่ได้สักพัก พวกปิ่นมันก็เดินกลับมาพร้อมถุงลูกชิ้นทอดเต็มไม้เต็มมือ แล้วยังน้ำอัดลมอีกห้าแก้วใหญ่ ปิ่นนั่งลงพร้อมกับดูดน้ำแดงอึกอึกเหมือนคนกระหายขนาดหนัก ส่วนที่เหลืออีกสี่แก้ว เป็นโค้กสามแก้วกับน้ำส้มแก้วหนึ่ง บุญบอกว่าตั้งใจจะซื้อโค้กมา แต่มันหมดพอดีเลยต้องเอาน้ำส้มมาแทน ผมรับแก้วน้ำส้มขึ้นมาดูด ถึงวันนี้จะไม่มีแดด แต่ผมกลับรู้สึกว่าหน้าของผมมันโคตรร้อนเลย ก็เล่นโดนคนสองคนทิ้งระเบิดติดกันสองครั้งในวันเดียวกันนี่หว่า เฮ้ย ก้มหน้าก้มตาดูดน้ำไปสักพัก บูมันก็พูดขึ้นมาว่า กูอยากกินน้ำส้มว่ะ แล้วถือวิสาสะดึงแก้วในมือผมไปดูด ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยให้ผมมองตามตาปริบๆ เหลือบไปเห็นไอ้บุญมองมาที่พวกผมสองคนด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ จากนั้นมันก็หันหน้าไปทางอื่น เอามือปิดปากหัวเราะออกมา เฮ้ย พรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มเรียนจริงจังแล้วสินะ พงพูดออกมาทำสีหน้าเบื่อหน่าย โดดแม่งเลยดีไหมวะ บุญพูดต่อ เฮ้ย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  จะโดดตั้งแต่คลาสแรกเลยไม่ได้นะโว้ย เห็นว่าอาจารย์อย่างดุ ปิ่นพูดเสริมออกมาอีกครั้ง ให้ทั้งพงและบุญต้องทำหน้าจ๋อย จากนั้นพวกเราทั้งหมดก็อยู่คุยกันเล่นต่ออีกสักพักใหญ่ก่อนที่ปิ่นกับพงจะขอตัวกลับบ้านก่อน ปะบูกลับบ้านกัน บุญมันหันไปสะกิดพี่ชายแบบที่ทำเป็นปกติ บูหันมามองหน้าผมแล้วส่ายหน้าตอบกลับบุญไปนิ่งๆ เออ มึงกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวกูกลับเป็นเพื่อนน็อตเอง เฮ้ย บู ไม่เป็นไร เรากลับเองได้ บูหันมาขมวดคิ้วให้ผมก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เดี๋ยวกูกลับด้วย เออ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  งั้นมึงไปส่งให้มันถึงบ้านด้วยล่ะ บุญหันไปบอกพี่ชาย บ้านไอ้น็อตมันก็บ้านกูไหมล่ะ บูพูดออกมาด้วยน้ำเสียงล้อเลียนน้องชาย เออว่ะ จากนั้นพวกมันทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันเอง แล้วหัวเราะกันออกมาเสียงดัง ผมเองก็เริ่มรู้สึกว่าบูมันแคร์ผมมากผิดปกติ ทั้งๆที่ผมกับบูแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่เลย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะผมเองที่ไม่ค่อยได้มีเพื่อนมากนัก เลยทำตัวไม่ค่อยถูก เวลามีใครสักคนเข้ามา take care แบบนี้ บูให้ผมนั่งซ้อนท้ายจักรยาน ส่วนตัวมันจะเป็นคนขี่เอง ตลอดเส้นทางที่มีต้นไม้ใหญ่หนาทึบ ฟ้าครึ้มเริ่มดำมืดคลืบคลานเข้ามาทุกขณะ ลมโชยพัดกระทบเข้ามาที่ใบหน้าพร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆจากเสื้อผ้าของบู สายตาผมเริ่มสลึมสลือจากความเหนื่อยล้ามาทั้งวัน ทำให้ผมเกือบจะหงายหลังอยู่หลายที จนบูจอดรถข้างทางพร้อมกับเอื้อมมือมาจับมือผมไปกอดที่เอวของมัน ถ้าง่วงอ่ะ ก็พิงมานอนที่หลังกูนะ อืม ได้แต่พยักหน้ารับก่อนที่เปลือกตาอันอ่อนล้า จะทนแรงโน้มถ่วงไม่ไหวอีกต่อไป หลับตาซบหน้าลงบนแผ่นหลังกว้างของบูไปอย่างเสียไม่ได้ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของเด็กน้อยสิบสี่ขวบ ในตาสีน้ำตาลอมเหลืองที่มีน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ขาด กำลังมองดูลูกสุนัขแก่ตัวใหญ่สีขาวด้านหน้า ที่กำลังหายใจหอบขัดเป็นช่วงๆ เสียงดังจนน่ากลัว สุนัขแก่เลียมือ เลียแก้มเด็กน้อยที่กำลังซุกอยู่บนหน้าของมัน ภูมิ ลูก เจ้าขาวมันแก่มากแล้ว ลูกต้องทำใจแล้วปล่อยมันไปนะ เสียงแม่เด็กพูดกับลูกน้อย เอื้อมมือลูบไปที่หลังของสุนัขแก่ตัวนั้นอย่างแผ่วเบา สายตาของเธอเองก็เจ็บปวดไม่น้อยที่อีกไม่นาน จะต้องเสียเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของครอบครัวเธอไป แต่ แต่ไอ้ขาวมันอยู่กับภูมิมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ มัน มันเป็นพี่น้องของภูมิ เสียงเด็กน้อยสะอึกสะอื้นลั่นออกมาอีกครั้ง คนเป็นแม่ลดตาต่ำ เจ้าขาวมันทำหน้าที่ของมันแล้วนะลูก หน้าที่ที่มันได้รักและซื่อสัตย์กับภูมิไง หญิงสาวดึงลูกชายเข้ามากอดปลอบอยู่ที่อ้อมอกของตน เสียงหายใจของสุนัขแก่กระตุกหอบรวยรินก่อนที่ลมหายใจจะหยุดลง พร้อมรอยยิ้มที่มอบให้เด็กน้อยผู้เป็นนายครั้งสุดท้าย และนั่นเองก็ทำให้เด็กที่ชื่อภูมิที่มีร่างกายขาวซีดผอมบาง ที่มีเพียงหนังหุ้มกระดูกถึงกับเป็นลมล้มไปบนตักของมารดาอันเป็นที่รัก น็อต น็อต ตื่นได้แล้ว เสียงตะโกนของบูดังขึ้นจนผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นจากแผ่นหลัง บูเอี้ยวหน้ามามองผมด้วยสีหน้าเป็นห่วง เออถึถึถึงแล้วเหรอบู ดวงตาผมมันเหนื่อยล้าเกินกว่าจะยกขึ้นมองไปรอบๆเสียด้วยซ้ำ ป่ะ เดี๋ยวกูพาไปส่งที่ห้อง อืม ได้แต่พยักหน้าเพราะรู้สึกสลึมสลือและมึนงงอยู่ไม่หาย บูพาผมมาส่งที่ห้อง เปิดประตูให้แล้วพามาที่เตียงนอน ผมยังง่วงจนไม่มีแรงจะเคลื่อนไหวหรือทำอะไรได้อีก ทิ้งตัวล้มนอนลงบนเตียงเหมือนกับร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรง ก่อนที่สมองจะดับลง ได้แต่พูดเอ่ยออกไปเบาๆเพียงไม่กี่คำ ขอบคุณนะบู ขอบคุณมาก เพียงแค่นั้นสติผมมันก็ดับวูบไปโดยไม่รู้ตัว มีเพียงเสียงสุนัขตัวนั้นที่ดังกึกก้องอยู่ในหัวของผมไม่ยอมจากหายไปไหน เสียงของไอ้ขาวที่คอยปกป้องดูแลผมในความฝันตลอดมา สำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่ดีอีกหนึ่งตอน หวังว่าทุกๆคนคงจะชอบกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในตอนต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ